ง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 22 เมษายน 2567 ครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมต้องบอกว่าตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของ การ สงครามนะครับระหว่างอิสราเอลกับทางอิหร่านนะครับปรากฏว่าในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็มีการตอบโต้กันเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับโดยที่อิสราเอลเนี่ยก็ได้มีการโจมตีกลับไปที่อิหร่านนะครับเพียงแต่ว่าณตอนที่โจมตีกลับไปนะครับอิหร่านก็ยังไม่ได้มีท่าทีตอบโต้อะไรมานะครับถามว่าสงครามนี้มันจบแล้วหรือยังเราจะวางใจได้แล้วหรือยังนะครับส่วนตัวผมก็มองว่าเราอาจจะยังคงต้องติดตามไปอีกสักระยะนะครับเพราะว่ายังไม่มีการ confirm จากฝ่ายใดเลยนะครับว่าสงครามนั้นจะสิ้นสุดลงแล้วนะครับแล้วก็ความตรึงเครียดแล้วก็คำขู่ของอิหร่านในการปิดช่องแคบฮอร์มุสนะครับซึ่งมันเป็นช่องแคบสำคัญในการขนส่งน้ำมันทั่วโลกเนี่ยว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย เชื่อว่าราคาพลังงานราคาน้ำมันเนี่ยจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับเพราะอะไรเพราะว่าช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยมันคิดเป็นการขนส่งน้ำมันเนี่ยประมาณ 15 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณ 20% ของการส่งออกน้ำมันทั่วโลกนะถ้าปิดจริงๆเนี่ย ราคาน้ำมันมันเพิ่มเงินเฟ้อมันก็ยังเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อเพิ่มธนาคารกลางต่างๆเองเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะ ลดอัตราดอกเบี้ยลงได้นะครับนี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจที่เราจะต้องติดตามกันนะครับส่วนข่าวอื่นๆนะครับในวันนี้นะครับผมขออนุญาตไล่ไปตามตารางเลยนะครับวันนี้ก็วันจันทร์นะครับไม่มีการประกาศข่าวสารอะไรมากมายนักนะครับส่วนในวันอังคารนะครับก็จะมีตัว PMI ภาคการผลิตนะแล้วก็ PMI ภาคการบริการของทางสหรัฐรวมถึงยอดขายบ้านใหม่ด้วยนะครับส่วนวันพุธนะครับก็ จะมีตัวสินค้าคงคลังน้ำมันดิบนะครับแล้วก็วันพฤหัสบดีเนี่ยคาดว่าตลาดน่าจะวิ่งกันค่อนข้างเยอะนะฮะในวันพฤหัสบดีนะครับเพราะว่าจะมีการประกาศตัวเลข GDP ของทางสหรัฐนะครับรวมถึงตัวจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกด้วยนะครับสำหรับ GDP เนี่ยคาดการณ์ออกมาว่า แย่ลงนะถ้าเกิดว่าตัวเลข GDP ออกมาแย่ลงจริงๆเนี่ย มีโอกาสนะที่จะส่งผลให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่ มีต่อสกุลเงิน US ดอลลาร์ในช่วงนี้นะครับปรับตัวลดลงนะเพราะอะไรเพราะว่า ในเรื่องของ GDP มันเป็นตัวที่บ่งบอกถึงเศรษฐกิจนะครับว่าเศรษฐกิจมันสามารถโตได้ไหมประชาชนมีรายได้มากเพียงพอหรือเปล่ามีรายได้มากขึ้นไหมนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าตัวเลข GDP มันลดลงเนี่ยอาจจะเป็นกดดันเฟดว่าเฟดต้องลดอัตราดอกเบี้ยได้แล้วนะเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยที่มาสูงขนาดนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ GDP ของสหรัฐตกนั่นเองนะครับรวมถึงตลาดหุ้นนะครับถ้าเกิดว่า GDP ออกมาแย่ลงเนี่ยอาจจะโดนเทขายได้หลังจากที่โดนเทขายมาตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับส่วนในวันศุกร์นะฮะก็จะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยของ BOJ หรือว่าธนาคารกลางญี่ปุ่น ซึ่งเราพอจะคาดเดากันได้อยู่แล้วนะครับว่ามีโอกาสที่จะ คงอัตราดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมนะครับก็น่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าก็ต้องดูท่าทีของ BOJ ครั้งหนึ่งนะเพราะว่าสกุลเงินเยนเนี่ยมันอ่อนค่าลงสุดๆในรอบ 30 กว่าปีที่ผ่านมานะครับส่วนช่วงเช้าของวันศุกร์เนี่ยปิดท้ายตลาดก็จะเป็นตัวเลข PCE ดัชนีราคาด้านการบริโภคส่วนบุคคลนะครับก็จะเป็นตัวเลขเงินเฟ้อของทางสหรัฐนั่นเองคาดการณ์ออกมาลดลงนี้อาจจะทำให้ราคาทองคำสามารถปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้ในช่วงท้ายของสัปดาห์นั่นเองยังไงก็ต้องติดตามกันนะครับส่วนข่าวนอกตารางนะครับเมื่อช่วง วันหยุดที่ผ่านมานะครับก็ ปรากฏว่าทางสหรัฐเองเนี่ยก็ได้ผ่านร่างกฎหมายนะที่จะใช้งบประมาณในการสนับสนุนสงครามระหว่างยูเครนนะครับกับรัสเซียนะโดยสหรัฐเนี่ยก็ ตัวเต็มที่นะครับว่าสนับสนุนตัวยูเครนนะครับแล้วก็สงครามอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยสหรัฐก็ สนับสนุนอิสราเอลนะครับแล้วก็ไต้หวันกับจีนนะสหรัฐก็สนับสนุนไต้หวันแล้วกันทีนี้ก็ต้องมาดูว่าไอ้งบประมาณ ที่มันค่อนข้างเยอะขนาดนี้เนี่ยนะครับมันจะเอาไปทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็มันจะ แค่สนับสนุนเฉยๆหรือว่ามันจะสร้างประเด็นอะไรภายในให้มันเกิดขึ้น ในอนาคตนะครับเพราะถ้าเกิดว่ามันมีงบประมาณสนับสนุนแบบนี้สงครามยังคงยืดเยื้อแบบนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้ตลาดนั้นค่อนข้างผันผวนได้นั่นเองนะครับส่วนในทางเทคนิคนะครับราคาทองคำก็ปรับตัวลงมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับแล้วก็วันนี้ขออนุญาตให้รับต้านเอาไว้เอาไว้เทรดในช่วง 1-2 วันนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราดูตลาดอีกทีก็ตอนนี้ผมกำลังไม่แน่ใจว่ามันกำลังเคลื่อนที่เป็น triangle หรือว่าฟอร์มตัวอยู่หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าเป็น triangle จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านเนี่ยมีโอกาสทดสอบได้2แนวนะครับก็คือ 2,392 กับ 2,408 นะครับอันนี้เป็นแนวต้านของทองคำนะส่วนแนวรับนะฮะจะอยู่ที่ 2,360 2,349 และ 2,333 นะครับก็ลองดูว่า แนวรับเหล่านี้นะฮะเวลาที่ราคาลงมาทดสอบเนี่ยมันมีปฏิกิริยาอะไรบ้างนั่นเองนะส่วนราคาน้ำมันนะครับน่าสนใจว่าน่าจะสามารถพักตัวได้นะครับโดยที่ สำหรับ BRENT นะ 82.16 นะครับก็เป็นฟิโบนัชชีที่ประมาณ 50% พอดีนะครับแล้วก็ตรงนี้มี แนวรับแล้วก็ demand zone ด้วยอาจจะลงมาพักตัวตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นหน้า buy รอย่อลงนิดนึงนะครับมาที่โซนฟิโบนัชชี 50% สักหน่อยน่าจะปลอดภัยกว่าแล้วก็น่าจะได้เปรียบในการเข้าเทรดมากกว่าสำหรับตัว BRENT นั่นเองนะเพราะว่าสงครามยังไม่จบนะครับน้ำมันก็ยังคงมีโอกาสที่ปรับตัวสูงขึ้นได้นะแล้วก็ปิดท้ายกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับโดนเทขายมาตลอดทั้ง 2-3 สัปดาห์เลยนะครับนะไม่ใช่แค่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่า ใน time frame นะครับใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยนะครับมีสัญญาณ divergence ระยะสั้นๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยราคามีโอกาสที่จะพักตัวขึ้นไปก่อนได้นะครับในช่วง 2-3 วันก่อนการประกาศตัวเลข GDP นะถ้าเกิดว่า GDP ออกมาแย่ลงจริงเนี่ยผมก็ <coughs> มองไว้ว่าการพักตัวนี้นะครับมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบบริเวณ 6.8 ของ Swing Fibonacci นี้ได้นะครับที่กรอบที่เขาหลุดลงมาตรงนี้เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแล้วก็ ราคาประมาณ 38,948 เนี่ยจะเป็น พักตัวจุดจบของการพักตัวที่น่าสนใจนะครับส่วนเป้าหมายราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 35,468 นะครับซึ่งเป็น Fibonacci 161.8 พอดีนะครับแล้วก็เป็น demand zone อยู่ด้านล่างเป็นแนวรับอยู่ด้านล่างด้วยนะครับก็ลองติดตามมาดูสำหรับราคาดัชนีดาวโจนส์นะครับโอเควันนี้ข่าวในตารางไม่มีนะครับแต่ก็ยัง นิ่งนอนใจไม่ได้นะครับเพราะว่าเทรดเดอร์ก็น่าจะเข้ามาเทรดกันต่อเนื่องนะครับยังไงก็ Money Management กันให้ดีแต่ก็ขอทุกคนโชคดีมีกำไรในวันนี้นะครับ